สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์ศักรินทร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์ในส่วนของการตั้งค่าปฏิทินและกาลเวลานะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็กดที่ปุ่มตัวนี้ บน Cruise Control นะครับ ไปที่หน้าจอตั้งค่าครับ ก็เลื่อนไปหาในส่วนของหน้าจอตั้งค่า เลื่อนไปครับ พอมาถึงในส่วนหน้าจอตั้งค่าแล้วครับ ให้กดปุ่มจุดตรงกลาง ด้านฝั่งของ Cruise Control กดทีนึงครับ ไปที่หมวดหมู่มันจะมีทั้งภาษาตั้งค่าบำรุงรักษาครับ ไว้แจ้งเตือนว่า เราต้องบำรุงรักษาในกี่กิโลอะไรครับ แต่ปกติแล้วจะทุกๆ 10,000 โลนะครับผม ก็ในส่วนของเวลาแล้วปฏิทินก็มาที่ตั้งค่ามาตรวัดครับ แล้วก็เลือกหมวดได้เลยครับ ก็จะเป็นอย่างของเราตั้งนาฬิกาก็กดตั้งนาฬิกาเลยครับ เลือกเป็นเวลาแบบของประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับ ถ้าต่างประเทศมันจะเป็น AM ก็คือ after morning นะครับ ส่วน PM ก็คือ past morning ก็คือผ่านในช่วงของกลางวันไปแล้ว แต่ส่วนมาก 24 ชั่วโมงดีกว่าครับ ดูง่ายก็กดยืนยันในปุ่มจุดนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาอย่างตอนนี้เวลากี่โมงเดี๋ยว ผมขอเช็คสักครู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11:27 ครับ ก็ผมแนะนำว่าให้ตั้งเผื่อไปสัก1 นาที เพื่อที่จะให้ระบบเวลาวินาทีมันรันพอดีกันนะครับ ก็กดปุ่มอันนี้ขึ้นลงได้เลยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นปุ่มลง อันนี้ขึ้นครับ ก็ 11 โมงใช่ไหมครับ ก็ 11 ปุ๊บก็กดทีนึงครับ ไปตั้งในส่วนของนาทีต่อตัวแรกครับ เลข 2 หาเลข 2 ครับเลข 2 เลข 2 เสร็จตอนนี้ 11:27 ก็เผื่อไปสัก1 นาทีเป็น 28 ครับโอเค 28 แล้วก็กดปุ่มตรงกลางจุดยืนยันทีนึง ปุ๊บ แล้วก็ยืนยันเวลาอีกทีนึงปุ๊บ โอเค เสร็จแล้วก็กดสิ้นสุดครับแต่ว่าสามารถปรับความสว่างหน้าจอได้แต่แบบนี้ผมว่าโอเคนะครับ ก็กดยืนยันแต่ถ้าเพื่อนๆ อยากให้จอสว่างก็สามารถปรับได้ครับ เป็นกำหนดเองหรือว่าอะไรสิ้นสุดโอเคก็เลือกที่อัตโนมัติไป มาตรฐานครับ แล้วก็สิ้นสุดเลยครับ แล้วก็สิ้นสุด สิ้นสุดครับผม ก็เวลาดูกันครับว่าตรงหรือยัง เอ๊ะเวลาอยู่ไหน โอเค ตรงนะครับ 11:28 โอเค ในส่วนของปฏิทินนะครับ ปฏิทินก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ตั้งค่า แล้วก็มาตรวัดเหมือนเดิม แล้วก็ปฏิทินครับ แล้วก็เลือกเป็นหมวดนะครับ จะให้เป็นวันนำหน้าหรือว่าปีนำหน้าหรือเดือนนำหน้าครับสำหรับผมวันนำหน้าแล้วก็เดือนปีครับ ก็เลือกวันนำหน้าเดือนปี แล้วก็กดจุดยืนยันทีหนึ่งแล้วก็เลือกวันได้เลยครับ อย่างวันนี้วันที่ 5 เดือน 10 วันนี้วันที่ 5 เดือน 10 นะครับ ก็ตั้งเลยครับ ปี 2022 โอเค อันนี้ 22 แล้ว เดือน 10 โอเค ตรง วันที่ 5 โอเคครับ วันที่ 5 ยืนยัน ปรับความสว่างหน้าจอก็ที่ทำไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้คือเป็นโหมดมาตรฐานดีกว่า ก็กดยืนยันสิ้นสุดตั้งค่าระบบช่วยการขับขี่สิ้นสุดครับ ก็โอเคครับ ได้แล้วครับ ในส่วนของเวลา แล้วก็วันเดือนปีครับ ก็ สามารถ เพื่อนๆสามารถตั้งค่ากันเองได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ศักรินทร์ขอลาไปก่อนครับ ฝากช่องทางการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ